สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่ห้าแปดห้าแปดช่องของเรานะคะ วันนี้เป็นยังไงกันมั่งเอ่ยสบายดีกันทุกทุกท่านนะคะเนาะขอบคุณ ทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์น่ารักกันมากๆนะคะ วันนี้เก๋ขออนุญาต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาครูครูบาอาจารย์ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณคุณ วันนี้จะเป็นพลังงานของใครมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมขอบคุณทุกๆการสนับสนุน ขอบคุณทุกๆช่องทาง มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองกันนะคะ มาดูกัน พลังงานของใครวันนี้ มาดูกัน โอ้คุณมีความเบิกบานนะคะโอ้ไพ่ใบนี้ออกมาอีกแล้วนะคะ เอ่อความรู้สึกของคุณมีมีภูมิคุ้มกัน คุณมีชีวิตเอ่อ คุณมี คุณรู้สึกผ่อนคลาย เอ่อเบิกบาน คุณชอบแบบ เอ่อ บางคนก็ชอบแบบ ฟังเพลงผ่อนคลายชอบเสียงดนตรี บรรเทาแบบว่าให้คุณผ่อนคลายได้ประมาณนั้นแหละค่ะแล้วก็คุณก็มี การเจริญเติบโตมีพื้นฐานรากฐานที่มั่นคง คุณมีรากฐานที่แบบสามารถมีที่ยึดเหนี่ยวในจิตใจของคุณคือ ไม่ว่าเรื่องอะไรที่พลังงานของคุณวันนี้คุณมีภูมิคุ้มกันมีที่ยึดเหนี่ยว ในจิตใจของคุณแล้วคุณก็มีภูมิคุ้มกันมีผู้การสร้างการมองอนาคตของคุณ คุณเป็นคนที่แบบเก่งมากนะคะเนาะ การแบบ อยู่แบบอุดมสมบูรณ์ ร้องรำ ฟังเพลงชอบเสียงดนตรี ชอบฟังเพลงจักรวาลหรือ ชอบอ่า อ่าเปิดบทสวดมนต์หรือ อะไรก็ได้นะคะเนี่ยค่ะคุณมีคุณมีความเจริญเติบเติบโตมาถึงทุกวันนี้นั่นนะคะเนี่ยคุณมีรากฐานที่มั่นคง ไพ่ตัวตนของคุณ บ่งบอก คุณรู้สึกผ่อนคลายอยู่ในจุดศูนย์กลางแล้วนะคะ ความสุข คุณมีความสุข อืม มีความอุดมสมบูรณ์ ชุดของคุณสังเกตได้นะคะ มีแต่ดอกไม้แล้วก็มี ดนตรี มีแบบ เอาเป็นว่าแบบมีภูมิคุ้มกัน มีรากฐานที่มั่นคง อืม มีแผนมีเป้าหมายของตนเอง แล้วคุณจะสร้างต่อไป ไม่ว่าคุณจะ จะทำอะไรคิดจะสร้างอะไรก็ก็ประสบความสำเร็จนะคะ อืม ไพ่เขาบอกออกมาอย่างนี้มาดูทาโร่กันต่อ The Lover คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณรักตนเองเติมเต็มให้ตนเอง คุณรักครอบครัวรักคนรอบข้าง คุณเป็นคนที่รักไร้เงื่อนไข คุณเป็นที่รักของสรรพสัตว์ทั้งสามแดนโลกธาตุ คุณเป็นผู้ให้ ผู้ให้ย่อมได้รับ เมื่อคุณให้คุณไม่หวังผลตอบแทน สิ่งที่จะได้กลับมา คุณจะ คุณจะได้ สิ่งที่คุณได้กลับมาคุ้มค่า คุณไม่ได้เสียเปล่า เมื่อคุณให้ด้วยใจบริสุทธิ์ให้ไม่หวังผลตอบแทน นั่นแหละค่ะ สิ่งเหล่านั้นจะมีภูมิคุ้มกันมาปกปักรักษาคุณ เป็นรากฐานที่มั่นคง ช่วยกันก่อร่างสร้างอนาคตเดินสายบุญไปด้วยกัน แล้วคุณก็จะมีแรงดึงดูดความรัก ถ้าคนด้านคนไหนที่มีความรักอยู่แล้วกำลังกำลัง in love กันอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ มีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็สำเร็จไพ่การเริ่มต้นความสำเร็จ คือไพ่คู่ออกมาสองใบติดกัน ถ้าคนโสดคุณจะได้เจอเนื้อคู่เร็วๆนี้นะคะ ถ้าแบบ พื้นดวงชะตาแต่ละไม่ไม่ไม่เหมือนกันแต่ละบุคคล ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมหนึ่งดาบคือความสำเร็จความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่ไม่ว่าคุณจะ เริ่มต้นทำอะไรหรือทำมาแล้วความสำเร็จมาถึงคุณแล้วชัยชนะในด้านความรัก คุณเป็น คุณจะถูกรัก ผู้คนจะหุ้ม ผู้คนจะลุมรักคุณ ผู้คนจะ เข้าใจคุณเห็นคุณแล้วมีความสุขประมาณนั้นแหละค่ะไพ่ความรักล้นเปี่ยมแล้วก็ชัยชนะ ไม่ว่าอะไรก็เนี่ยค่ะสองดาบ อืม ไม่ว่าเมื่อก่อนคุณอาจจะตัดสินใจไม่ได้ลังเล ไม่กล้าตัดสินใจช่วงนี้คุณจะชนะ อุปสรรคชนะทุกสิ่งทุกอย่างเกขอขยายสองดาบอะไรคะ ถึงมีใครทำอะไรลับๆล่อๆแต่ผล ด้วยความเมตตาของคุณความ ความดีงามของคุณจะคุณจะมีรากฐาน มีภูมิปัญญามีภูมิคุ้มกันกับตนเองเขาไม่สามารถเขาได้แต่แบบ ภาวนาให้เขากลับกลายมาเป็นมิตรนะคะเนาะถึงใครทำอะไรลับๆล่อๆหรือช่วงนี้ คุณโดดเด่นมากคุณมีออร่ามีเสน่ห์มีแรงดึงดูดคุณจะมีแรงดึงดูดหลากหลายผู้คนเข้ามาประมาณนั้นละค่ะ <coughs> ขอขยาย The Star เห็นไหมคะ คุณเป็น The Star เป็น เจิดจรัสเป็นแสงสว่าง ไพ่ราศีแห่งความหวังความสุขความสงบความราบรื่น ความสมหวัง สิ่งที่คุณ ส่องประกายประมาณนั้นแหละค่ะคุณแบบการดูแล ฟื้นฟูสภาพจิตใจของตนเอง เพื่ออนาคตอันสดใสข้างหน้าประมาณนะคะเป็นคนที่มีความความสมหวังมี แรงบันดาลใจความจริงและข้อสงสัยจะถูกเปิดเผยในเร็วๆนี้นะคะปัญหาที่เกิดขึ้นจะได้รับการแก้ไขได้รับข่าวดีได้รับ การอุปถัมภ์ความช่วยเหลือ ต่างๆในเวลาที่คุณแบบ มีความทุกข์ยากลำบากนะคะความสงบชีวิตเรียบง่าย การเริ่มต้นชีวิตใหม่ประมาณนั้นค่ะจะเกิดขึ้นกับคุณเมื่อก่อน ศัตรูก็จะแพ้ภัยตนเองแล้วกลับกลายมาเป็นมิตรคุณเป็นคนที่เฉิดฉายนะคะเนาะ The Star มีแบบคุณจะมีคนรู้จักพูดถึงคุณ ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วชัยชนะมาถึงคุณจะมีแต่คนรักคุณ ศัตรูก็กลับกลายมาเป็นมิตรรักคุณช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือกันไม่มีใครผิดใครถูกไม่ว่าใครทำอะไรลับๆล่อๆคุณที่ผ่านมาคุณไม่สามารถ ช่วงนี้คุณจะเฉิดฉายมากจะโดดเด่นเป็นมีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าเป็นนักร้องดารา เอ่อถึงคุณไม่ได้เป็นนักร้องดาราทุกวันนี้แกล้งเกิดได้ในทาง YouTube Facebook หรือ TikTok อะไรก็ได้คุณอาจจะดังข้ามวันข้ามคืนก็ได้เมื่อถึงเวลาคุณดวงคุณเปิดชีวิตคนเราไม่ไม่แน่ไม่นอนประมาณนั้นแหละค่ะ เรื่องอายุไม่สำคัญทุกวันนี้ทำได้ยิ่งใครมีพ่อแม่ที่อยู่ยังยัง นั่นนะคะพาท่านแบบ ทำคลิปแบบ ให้ท่านแบบไม่ไม่ให้ ถ้าคุณทำคลิปกับพ่อแม่คือ ท่านจะมีความอบอุ่นจะมีความแบบเข้าใจซึ่งกันและกันจะได้ใกล้ชิดแต่ บุญกุศลเหล่านั้นนะคะท่านแบบ อ่า จะไม่เหงานะคะ ทุกวันนี้แบบแค่มีมือถือมือเดียว แค่มือมีมือถือ เครื่องเดียวเราก็สามารถแจ้งเกิดได้ คุณอาจจะดังหรือคุณคนไหนที่ทำมาอยู่แล้วนะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้ทำสองสิ่ง ทำได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อืม แต่คุณก็จะประสบความสำเร็จ ถ้าเรื่องด้านด้านในในแง่ดี เจ็ดดาบคือบ่งบอกจะมีการเซอร์ไพรส์อาจจะแบบ ที่ผ่านมาอาจจะคุณตัดสินใจไม่ได้ลังเลอาจจะแบบ ไม่มั่นใจจะทำต่อหรือพอแค่นี้ แต่ที่แน่ๆ พอคุณตัดสินใจอย่างนี้แล้วนะคะ คุณอาจจะสับสนแบบทำดีหรือไม่ทำดี บางทีก็บางคนก็ไม่กล้าตัดสินใจ แต่คุณ เป็นคนเก่ง คุณมีพรสวรรค์อยู่แล้วนะคะ คนทุกคนมีความเก่งความสามารถลงมือได้เลยนะคะ เอาแบบกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆเราเห็นประมาณนั้นละบางคนเขาก็อยากจะ ดูว่า คุณทำอะไรเป็นแบบไหนยังไงแบบชีวิตประจำวันของแต่ละบุคคลนะคะนั่นแหละค่ะ <coughs> ทำ ช่วงนี้คุณจะตัดสินใจได้ คุณอาจจะแบบ มีการเซอร์ไพรส์แบบ อยู่ดีๆ คุณก็ได้รู้ว่าคุณมีชื่อเสียง ข้ามวันข้ามคืนที่สำคัญคุณเป็นคนที่แบบตื่นรู้แล้วนะคะ แล้วก็มีความรักล้นเปี่ยมชัยชนะมาถึงคุณแล้วนะคะ เนี่ย สิ่ง สิ่งที่คุณลงมือลงแรงคุณจะมีชื่อเสียงผู้คนจะพูด เรื่องของคุณยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเป็นนักร้องดาราศิลปินคือมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก อืม <coughs> งานโชว์ตัวหรืองาน พูด ออกสื่ออย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยจะประสบความสำเร็จ อืม ความรักล้นเปี่ยมมาดูคนเก๋ยังไม่มีหัวข้อนะคะเนาะ เอาเป็นว่าใครลับๆล่อๆ หรือคุณมีใครสักคนอยู่แล้วนะคะ คือเอาเป็นว่าแล้วแต่ไพ่เขาจะเล่านะคะเนาะมาดูกันต่อค่ะ มาดูกันต่อเป็นไง อัศวิน คุณมีเสน่ห์นะคะเนาะความรักจะวิ่งเข้าหาคุณเยอะแยะมากมายนะคะ พลังงาน เนี่ยค่ะไพ่มีแต่ take action มีใครสักคนคุณมีความรัก แล้วคุณเป็น The Star ไม่มีใครที่ไม่รู้จักกับคุณนะคะ คุณขาคุณประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณแล้วนะคะ ผู้คนจะเข้ามา แบบเนี่ยค่ะมีแต่มีแต่เพศชายทั้งนั้นเลยไพ่สี่ใบ คืออัศวินเหรียญ อ่า คิงถือไม้เท้า The Chariot แล้วก็เด็กถือเหรียญ ถ้าคุณผู้หญิงค่ะ คุณมีความรัก คุณมีออร่าโดดเด่นมาก มีแต่คนอยากได้คุณนะคะ เพราะคุณชื่อเสียงของคุณจะ โด่งดังก้องไปทุกหนทุกแห่งประมาณทั่วโลกใบนี้นะคะ ถ้าคุณทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักคุณแล้วคุณก็แบบเมื่อดวงคุณเปิดปุ๊บ ออร่าแสงสว่าง เมื่อคุณมีความสุขอยู่ในพื้นที่ของตนเองแบบอยู่แบบ แบบพอเพียง ประมาณนั้นล่ะค่ะ คือ คุณเข้าใจใน สถานการณ์ทั้งทางโลกและทางธรรม คุณเข้าใจกับบททดสอบ เข้าใจกับชีวิต <coughs> คุณเข้าใจกับการว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดแก่เก็บตายเป็นเรื่องธรรมดา และคุณมีรากฐานพื้นฐานที่มั่นคง มาดูกันต่อนะคะเนาะ พลังงานของคนที่เก่ง มีใครสักคน เฝ้ามองคุณ อยาก take action ใจเขามาถึงคุณ อาจจะแบบ อยากเข้าถึงคุณแบบ ไม่ว่าคุณเดินไปไหนมาไหน ไม่ว่าคุณทำอะไรจะโดดเด่นมาก แล้วก็มีคนอยากรักความมีความรักความเมตตา ในด้านความรัก คุณจะได้เจอใครสักคน คุณมีทางเลือกหลายทางนะคะเนาะ เขาคนนั้นเป็นคนที่แบบแอบหึงแอบรักแอบส่องแอบติดตามชีวิตคุณก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่กตัญญูหนึ่งในนั้น แล้วคุณจะพบปะ ผู้คนหลากหลาย ผู้คนจะทึ่งใน ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ อยู่ยังไง เพราะความมีเสน่ห์ความมีออร่าของคุณมาจากข้างในใจดีใจบุญของคุณมาจากข้างใน คุณมี คุณมีทรัพย์อยู่มาจากข้างในนะคะ เดินไปไหนมาไหนมีแต่คนอยากพูดด้วยอยากเข้าใกล้ ก็ <coughs> เป็นคนอัธยาศัยดี อยากจะให้คนอื่นมีความสุข เมื่อคุณมีความสุขแล้วอยากจะช่วยเหลือผู้คนแบบเติมเต็มให้ผู้คนมีความสุขนั่นแหละค่ะ สิ่งเหล่านั้นจะแบบดึงดูดกัลยาณมิตรที่ดีจากสิ่งที่เคยแบบคนแบบเคยแบบทำรอบๆล่อๆให้คุณยึดเครดิตคุณเสียชื่อเสียงไม่ว่าเรื่องอะไรก็ได้คือคุณได้ผ่านบททดสอบเหล่านั้นนะคะ ถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านั้น คุณก็ ไม่ได้แบบ ทุกข์กับสุขอยู่กับเราไม่ได้นานประมาณนะคะ เขาก็มีผลแบบมีพระคุณต่อคุณที่เขาทำให้คุณแบบทำให้คุณแบบเติบโต มีพละกำลัง มีเรี่ยวมีแรง พิสูจน์ให้เขาเหล่านั้นเห็นว่าคุณเป็นคนที่ดีคนหนึ่ง แล้วไม่มีพิษมีภัยกับใคร พยายาม สร้างตนเอง ยืนหยัดด้วยตนเอง พยายามสร้างแบบรากฐานให้ตัวเองที่มั่นคง พอคุณมั่นคงปุ๊บ ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักคุณ แล้วผู้คนเหล่านั้นจะยอมรับในผลงานของคุณ เขาจะเสียใจ เขาได้จะได้สำนึกผิดว่าเขา ไม่น่าทำกับคุณแบบนั้น แต่คุณไปไกลเหลือเกิน คุณจะให้อภัย คุณเป็นคนใจกว้างพอ พร้อมที่จะให้อภัย เรียนรู้ศึกษาไม่มีใครผิดใครถูก ด้านลบกับด้านบวกก็มี ประโยชน์กับเรามีเป็นเป็น อืมทำให้คุณจิตคุณสว่างไสวมาดูกันต่อนะคะเนาะ มีแต่ take action โอ้โห ความรักมาเต็มๆเลยค่ะคุณขา <coughs> หนึ่งในนั้นจะเป็นคู่ครองของคุณเขาอยากจะ take action คุณกับเขาจะแตกต่างกันประมาณนั้นละค่ะกำลังมุ่งหน้ามุ่งตามาหาคุณ คุณจะมีแบบผู้คนเห็นคุณแล้วก็แบบแค่รอยยิ้มของคุณนะคะเขาก็มีเรี่ยวมีแรงมีพลัง แค่คุณให้พรเขาเขาก็มีกำลังใจทำแบบมีชีวิตชีวาสดใสร่าเริงความดีงามของคุณนะคะเนาะ วงล้อแห่งโชคชะตาพรพรหมลิขิต เนี่ยค่ะหนึ่งดาบออกมาย้ำแล้วนะคะ คุณจะได้ลงเอยกับใคร อืม เอาสรุปนะคะ มีคุณจะได้ทรัพย์สมบัติ ได้ของเก่าของแก่คุณไม่ว่ากระทั่งคนรักเก่า ถ้าคนไหนมีคู่อยู่แล้วนะคะ เก๋ไม่ห่วง เพราะคุณกับเขาคู่กัน ถ้าวงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งโชคชะตาคือ เป็นสัญญาณที่แบบถ้าคนไหนที่แบบรอคอยคนที่แบบ <coughs> คนดีที่คุณรอคอยที่สเปคของคุณ นั่นแหละค่ะเขาเป็นคู่ของคุณ คุณจะรับรู้ได้เป็นพลังงาน ถ้าเป็นท่านผู้หญิงเนี่ยค่ะ ถูกใจคุณมากนะคะ คุณจะมีเสน่ห์ เอาเป็นว่ามีแต่ผู้ชายล้อมรอบอัศอ่าเด็กถือเหรียญ เด็กถือถ้วย เขารักบางคนเขารักคุณแบบด้วยความเก่งความสามารถความใจดีใจบุญของคุณนะคะเนาะ คุณแบบ มีพลังแบบ เมตตา สูงประมาณนั้นนะคะเนี่ย คุณจะได้เจอคู่ ความสำเร็จ <coughs> ขออภัยนะคะ เปิดเก๋เปิดระเบียงบ้านไว้ค่ะ เพราะว่า ขออภัย มาดูที่ว่าใครที่จะเข้ามาให้คุณ เข้ามา take action เร็วๆนี้นะคะ เขาเป็นใครทำงานอะไร มีหลากหลายเนี่ยค่ะ มีทุก มีทุกราศีเลยนะคะ คุณจะได้มีเหตุต้องไปพบปะผู้คนเยอะแยะมากมาย แล้วก็ชื่อเสียงของคุณจะพูดต่อๆกันไป เพราะมาถึงจุดคุณที่มั่นคง คุณมีรากฐาน คุณหนักแน่นเข้มแข็งไม่ว่าใครจะพูดแบบไหนยังไงถึงคุณได้ยิน คุณจะไม่เอามาใส่ใจ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา คุณจะไม่ไปใส่ใจ คุณผ่านบททดสอบเหล่านั้นมาแล้วนะคะ แม้กระทั่งคนที่แบบพยายาม กดดันคุณให้คุณออกจากพื้นที่ แต่เขาก็ไม่สามารถทำได้เพราะความโดดดัง โดดเด่นโดดดังของคุณคือ คุณเป็นคนดีมาจากข้างในจริงๆ อดีตเราไปแก้ไขอะไรไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึง คุณยิ่งเข้าใจกับคนที่คิดแบบนั้นอีก นั่นแหละค่ะ เขาก็จะจะพ่ายแพ้แล้วเขาก็จะกลับมาเป็นมิตร คุณก็ใจกว้างเปิดให้อภัยเขาเหล่านั้น เขาเป็นใครขอดู ขอดูคนที่อยากจะเข้ามา take action กับคุณเหลือเกิน ได้แต่มองแล้วก็ยิ้ม อยากจะเสนอหน้าไอไอขออภัยนะ อยากเสนอใจและกายของเขาอยากจะ เข้ามาตาสบตาอยากจะแบบให้คุณเห็นหน้าค่าตาเขาเก๋จะหมายความว่าอยากจะเสนอเข้ามาแบบให้คุณมองเห็นหน้าตาของเขารูปร่างหน้าตาของเขาแบบประมาณนั้นแหละค่ะ สังเกตดูได้นะคะ แค่รอยยิ้มของคุณก็แบบทำให้เขาหัวใจ เต้นแรงแล้วนะคะ <coughs> ถ้าคนมีคู่นะคะ คุณประคับประคองคู่ของคุณดีๆนะคะ เพราะว่าเสน่ห์แรงมาก นี่จะมีคนหลากหลายเข้ามา ประคับประคองจับมือกัน รักเดียวใจเดียว ประมาณนั้นแหละค่ะ ไม่ว่า อืม คอยดูแล take care กัน ใครที่จะเข้ามา บอกความรู้สึกกับคุณใคร เขาเป็นใคร เขาเป็นใคร คนที่จะเข้ามาได้หกไม้เท้าคือความสำเร็จ เขามีหน้าที่ทำการงานสำเร็จแล้วเขาคิดว่า เขาจะเข้ามา take action ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูความสำเร็จของเขา คุณอาจจะได้เจอกับเขากับสายการงาน เขาคนนี้ คลั่งรักคุณมาก แล้วก็นำจะนำความสำเร็จมาให้คุณ เพราะเขากับคุณ คือเป้าหมายเดียวกัน มีคุณคุณอาจเขาอาจจะเป็นแบบ มีมีทรัพย์ของเขาอยู่แล้วนะคะ ความสำเร็จในหน้าที่การงาน เขาอาจจะเข้ามาทางสายการงานประมาณนั้นแหละค่ะ คุณจะได้เจอเขา เขามองคุณอยู่ เขาจะสนับสนุนรักคุณไร้เงื่อนไขช่วยเหลือ เต็มที่ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไร เพราะคุณเติมเต็มให้ตนเองเนี่ยค่ะ เขามองคนไม่ผิดหรอกค่ะ คุณจะมีพาเขาแบบมีชื่อเสียงโด่งดัง ยิ่งยิ่งขึ้นไปประมาณนั้นแหละค่ะ คุณจะมองคนออกใครจะเข้ามาแบบไหนยังไง ถ้าคุณมีเงินเข้ามาเป็นก้อนคุณก็แบบ ทำบุญแบ่งปันทำบุญแล้วก็ ประมาณนั้นแหละค่ะ ช่วยญาติพี่น้อง ช่วยช่วยเท่า ช่วยเท่าที่เราช่วยได้ประมาณนั้นค่ะ จะมีเข้ามาหลากหลายรูปแบบนะคะ แต่คุณความดีงามของคุณความเมตตาของคุณจะเอาชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่างประมาณนั้นแหละค่ะ คุณคุณคิดแต่ในแง่บวกประมาณนั้นนะคะเนี่ยค่ะ คนที่แบบ จะ เขาแบบเป็นผู้หญิงที่แบบแซ่บนะคะ เป็นผู้หญิงที่เซ็กเซ็กซี่มาก แล้วก็พบความสำเร็จแต่งตัวดี มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมเขานะคะ เป็นผู้หญิงที่แบบหน้าตาดีดูอยู่แต่งตัวยังไงก็ดูดี อืมเขาเป็นใครอีกคะ The Lover ออกมาสองใบติดกัน คุณหนีไม่พ้นหรอกค่ะ คุณขา ถ้าคนโสด เขาคนนี้รักคุณ แล้วคุณจะรับรู้ได้ว่าคุณก็จะคุณก็มีใจให้เขา แล้วคุณกับเขาจะ คบกันแบบ อืม เปิดเผยถึงขั้นแต่งงานได้นะคะ ฟ้าพลังงานมาดูกันต่อนะคะ เขาเป็นคู่ของคุณนะคะ เขาคุณจะรู้เอง วงล้อแห่งโชคชะตา อายุจะน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือคุณอายุน้อยกว่าเขาอาจจะแบบเป็นคนที่แบบมั่นใจกล้าตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดกำลังแบบเอาเขาอาจจะอายุเยอะหน้าเด็กก็ได้ ประมาณนั้นค่ะ หรืออายุน้อยกว่าคุณก็ได้ ประมาณนั้นนะคะเนี่ยสามใบนี้ขอขยายหนึ่งเป็นคนที่แบบ <coughs> ไม่กลัวอะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นอืม เป็นคนเจ้าเสน่ห์ เขามีเพียบพร้อมในหน้าที่การงานของเขา <coughs> แล้วเขาจะมาบอกรักคุณนะคะเนาะเป็นคนที่แบบ <coughs> กราบขออภัยนะคะ ขออนุญาตดื่มกาแฟก่อนนะคะ ดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ ไพ่พลังงานออกมาดีดีไม่มีไพ่ไพ่เสียเลยนะคะคุณค่ะ คนที่จะเข้ามาจะมาคลั่งไคล้รักคุณเกิดอาการหึงหวง หลายคนแบบแอบแอบหึงคุณอยู่เงียบๆ แอบมองแอบรักด้วยความแบบมีออร่าของคุณนะคะเนาะทำไมคุณอยู่ได้ด้วยแบบมีความสุขรักครอบครัวได้สร้างตนเองยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเอง สร้างตนเอง no สน no care กับใคร มีความสุขอยู่ในพื้นที่ของตนเอง ผู้คนมองคุณนะคะเขาก็อยากจะเห็นจะได้อยากให้คุณแบ่งปันความสุขที่คุณมี คุณให้ด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆนะคะความรักล้นเปี่ยม มีแต่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ คุณคะคุณคุณเป็น มีแต่คุณขาเด็กอ่าเกดจะให้ดูไพ่อ่าคุณดู มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ เขาอาจจะทึ่งในความเก่งความสามารถของคุณ อืม เนี่ย คุณจะได้เจอรักต่างวัยรักที่คุณปรารถนารอคอย เขาคนนี้จะมาเข้ามาเติมเต็มให้คุณอายุเป็นเพียงตัวเลข ประมาณนั้นละค่ะ เขาเป็นคนที่กตัญญูรักใครรักจริง เขาจะพิสูจน์ให้คุณรู้ว่าเขารักคุณจริงๆ หลากหลายอารมณ์ประมาณนั้นละค่ะ เขาอยากจะ เข้ามาจับจองหัวใจคุณเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะตัดสินใจยังไง ประมาณนั้นละค่ะ เขาก็เป็นโสดมานาน เขามีเพียบพร้อม เขาเกิดมารวยหรือเขามีโอกาสรวย เขาคนนี้จะเข้ามาทุ่มเท เขารักเราเรารักเขา ถ้าสมมุติว่าการเงินคุณไม่ขึ้น ถ้าสมมติว่าคุณเป็นเดอะสตาร์คุณรอคอยเงิน เขาคนนี้จะเข้ามาทั้งด้านการงาน การเงินของคุณจะมาลงทุนช่วยเหลือคุณให้แบบให้คุณฟื้นฟูแบบ <coughs> สถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ เมื่อคุณโดดเด่นมากนะคะ มีแต่คนยื่นเข้ามือเข้ามามาช่วยเหลือคุณในช่วงนี้นะคะ เกมาขอขยายความรู้สึกของคุณ คุณคิดยังไงช่วงนี้นะคะ เมื่อคุณฟื้นฟูสภาพจิตใจความหวังของคุณรอคอยคนที่ใช่ คุณพร้อมหรือยัง คุณพร้อมหรือยัง ถ้าใครสักคนเข้ามาขอคุณเป็นแฟน ขอคุณแต่งงาน ขอคุณมั่นหมาย คุณพร้อมหรือยัง มาดู โอ้โห พร้อมแล้วค่ะ หล่นลงมาเอง คุณจะได้ออกเดทกับเขา ได้การแต่งงานการมั่นหมาย พาเขามั่นใจแล้วนะคะ หนึ่งในนั้นคุณจะรู้เองนะคะ โอ้โห แต่งงานออกมาชัวร์ค่ะ หล่นออกมาเอง เขาเห็นคุณเป็นครอบครัวแล้วนะคะ คุณก็เห็นเขาเป็นครอบครัว คุณจะมีเซนส์ คุณจะมองคนออกประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วคุณจะแบบรู้ว่าคนไหนเข้ามาแบบไหนยังไง ถึงคนไหนเข้ามาแบบไหนยังไง คุณก็แบบมองโลกในแง่ดี ให้กับทุกๆคนประมาณนั้นแหละค่ะ คุณรักไร้เงื่อนไขให้กับทั่วโลกใบนี้ ประมาณนั้นค่ะ แล้วคุณคิดยังไงอีก คุณก็อยากจะมีครอบครัว อยากมีใครสักคนเข้ามาเติมเต็มให้คุณ คุณรอคอยคนที่ใช่คนดีที่คุณรอคอย นี่แหละค่ะ คุณจะได้เฉลิมฉลอง มีข่าวดี การงานมงคลเกิดขึ้นสองใบติดกัน คุณก็รอคอยใครคนนี้อยู่ เนี่ยคุณรอคอยอยู่ แต่สี่สี่ถ้วยใบนี้คือไม่มีถ้วยล้มเลยนะคะ คุณแบบคิดในมองความรักเป็นสิ่งอันสวยงาม ถ้าเราเจอคนที่ใช่ เราก็พร้อมที่จะลงเอย เพราะคุณได้ผ่านบททดสอบผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย ถ้าคนไหนที่จะเข้ามาก็ต้องชัดเจน ประมาณนั้นละค่ะ เพราะคุณเติมเต็มให้ตนเอง คุณสร้างตนเอง บนโลกใบนี้ ผู้คนจะยอมรับ ผู้คนจะรักคุณ แม้แต่สรรพสัตว์เขาก็รักคุณ ประมาณนั้นละค่ะ ขอขยายสี่ถ้วย ใช่ค่ะ ใครที่ได้คุณนะคะ เขาคนนั้นหรือคุณจะรักที่โรแมนติก เขารักเราเรารักเขา เติมเต็มให้กันรักแบบธรรมชาติมีความไว้ใจได้นะคะ คุณก็ไว้ใจเขาคนนี้ได้เป็นความรักที่แบบ เออ คุณคุณคุณ เจมองว่าคุณคุณก็รักเขา เพราะ เป็นความรักที่โรแมนติกเนี่ยค่ะ แล้วมาดู ถึงขั้นแบบ เขาและคุณได้แบบ เลิกเลิกแบบ คิดเขาคิดเลิกแบบจมปักเรื่องราวในอดีตของเขา พอมาเจอกันกับคุณเขาอยากจะมีอนาคตอันสดใสถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายแต่งงานการงานมงคลกับคุณถึงขั้นเนี่ยลงเอยมีบ้านมีรถมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างช่วยกันคนละไม้ละมือช่วยกันเติม พลังแบบความสุขให้กันและกันประมาณนั้นละค่ะชีวิตของเขา ชีวิตคนเรามันสั้น เมื่อเราเจอใครสักคนที่แบบพร้อมที่จะหยุดอยู่ที่เราพร้อมที่จะจริงใจ กับเรานั่นแหละค่ะ เขาคุณ เพราะเขาเป็นคู่กันกับคุณประมาณนั้นแหละค่ะ วงล้อแห่งโชคชะตาคู่อดีต แต่ชาติตามหากันจนเจอ แล้วก็ เคยผ่านรักอย่างที่ว่านะคะ เมื่อเขาปลดปลดปล่อยปล่อยวางได้นะคะ เมื่อเขาเจอคุณเขาอาจจะแบบ ความรู้สึกหลงไหล ความรู้สึกเหมือนมีความผูกพัน มีมีการโหยหาซึ่งกันและกันนะคะเนาะ เร็วๆนี้ด้วยนะคะ การันตีแล้วนะคะ รักแท้ของคุณเพราะวงล้อกงล้อแห่งโชคชะตา ชะตาฟ้าลิขิตของคุณให้คุณกับเขามาเจอกันในคลิปคลิปนี้ คุณจะได้เจอรักแท้ที่คุณรอคอยมานาน รัก ที่คุณแบบปรารถนาร้องขอคุณอยู่ได้ด้วยตนเอง เมื่อคุณปล่อยจิตให้ว่างเปล่าสบายๆ เมื่อคุณไม่คาดหวังอะไรในด้านความรัก คุณมีหน้าที่อะไรทำคุณก็ทำ เดินมุ่งหน้ามุ่งตา ไปสู่เป้าหมายพบความสำเร็จ ทั้งทางโลกทางธรรม แล้วคุณจะมีกฎแรงดึงดูด เขาคนนั้นดึงดูดความหลงไหลเร็วๆนี้ แล้วก็จะเข้ามาเป็นรักแท้ของคุณ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกๆท่านค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ